เวลาพูดถึงการเลือกโรงเรียนให้กับลูก ถ้าอยากให้ลูกเก่งภาษา หลายคนจะต้องนึกถึงโรงเรียนนานาชาติ แต่ถ้าพูดถึงความเข้มข้นทางด้านวิชาการ โดยเฉพาะเรื่องเลขแล้วก็วิทยาศาสตร์ คนก็อาจจะนึกถึงระบบการศึกษาแบบเอเชีย ที่ให้ความสำคัญกับส่วนนี้ จนทำให้นักเรียนในแถบเอเชียมักได้ชื่อว่าเก่งเลขแล้วก็วิทย์กันเป็นส่วนใหญ่ แล้วถ้าพูดถึงโรงเรียนไทยคุณภาพ หลายคนก็คงนึกถึงโรงเรียนสาธิต เพราะนอกจากคุณภาพการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานแล้ว ยังมีความใกล้ชิดกับมหาวิทยาลัยอีกด้วยทำให้น้องๆมีทางเชื่อม ให้นักเรียนได้ทดลองเรียน หรือทำความคุ้นเคยก่อนที่จะได้เข้าไปเรียนหรือใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย แต่จะดีแค่ไหนถ้าเรามีหนึ่งโรงเรียนที่รวม 3 จุดเด่นเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกัน แล้วยังปลูกฝังทักษะทางด้านนวัตกรรมแห่งอนาคตด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิชาทางด้านซอฟต์แวร์ พื้นฐานการเขียนโปรแกรม Blockchain Technology Augmented Reality Virtual Reality หรือ Internet of Things ที่จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สนใจเรียนในสายวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ วันนี้ BizView BLING เลยจะพามาทำความรู้จักโรงเรียนสาธิตนานาชาติ ที่ไม่ได้สอนแค่คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีในตำราเท่านั้น แต่ยังสอนให้น้องๆรู้จักนำไปต่อยอดเพื่อสร้างอนาคตของตัวเองได้อีกด้วย อย่างโรงเรียนนานาชาติ KMIDS โรงเรียนนานาชาติที่ไม่ได้โดดเด่นแค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่ผสมผสานความเป็นเลิศทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและความเป็นสากลเข้าไว้ด้วยกันค่ะ โรงเรียนนานาชาติ KMIDS มีชื่อเต็มๆว่า King Mongkut's Institute of Technology ลาดกระบัง International Demonstration School หรือชื่อไทยว่า โรงเรียนสาธิตนานาชาติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นโรงเรียนสาธิตที่ใช้หลักสูตรนานาชาติแบบอเมริกัน ความพิเศษคือที่นี่เป็นโรงเรียนสาธิตที่อยู่ภายใต้การดูแลของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักกันในชื่อย่อว่า KMITL ทาง KMIDS เขาจะใช้ระบบการศึกษาแบบอเมริกัน แบบเฉพาะของโรงเรียนที่เรียกว่าหลักสูตร STEAM ซึ่งความพิเศษอยู่ที่ในตอนเริ่มต้น หลักสูตรนี้ถูกออกแบบโดยทีมงานที่ผ่านการอบรมจาก Carnegie Mellon ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ก่อนที่จะนำมาพัฒนาปรับให้เข้ากับยุคสมัยและสไตล์การเรียนรู้ของนักเรียนในปัจจุบัน ซึ่งทำให้นักเรียนของ KMIDS เขาขึ้นชื่อว่าโดดเด่นในทักษะด้านนวัตกรรมหุ่นยนต์ การเขียนโค้ด หรือการใช้เทคโนโลยี AI ค่ะ ที่สำคัญคือ KMIDS เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับ Digital Literacy ให้นักเรียนมีความแตกฉานรู้เท่าทันเทคโนโลยี เพราะว่า KMIDS เขามีเป้าหมายที่จะสร้างเด็กๆให้เป็น Masters of Innovation หรือผู้นำด้านนวัตกรรม ที่จะก้าวนำในโลกอนาคตที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับเทคโนโลยี และพร้อมเปลี่ยนทุกความท้าทายให้เป็นโอกาส ทางโรงเรียนเขาก็เลยรวบรวมมาตรฐานการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้รับการยอมรับระดับโลกจากหลากหลายบอร์ดเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งการผสมผสานมาตรฐานการศึกษาต่างๆ เหล่านี้เข้าไว้เนี่ยทำให้ KMIDS สามารถเตรียมความพร้อมให้นักเรียน ประสบความสำเร็จได้ทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกค่ะ ปัจจุบันนี้ KMIDS เขาจะเปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นป .6 หรือว่าเกรด 6 ไปจนถึงมัธยมปลายหรือเกรด 12 แต่ทาง KMIDS เนี่ยเขากำลังทดลองทำ Pilot Program และมีแผนการที่จะขยาย เปิดรับน้องๆ ตั้งแต่ระดับอนุบาลและประถมศึกษา เพื่อให้เด็กๆ ได้เรียนกันอย่างต่อเนื่องในหลักสูตรเดียวกัน ตั้งแต่แรกเริ่มไปจนถึงจบการศึกษาเร็วๆ นี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าถามว่าแล้ว KMIDS มีความพิเศษยังไง อายคิดว่ามีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นโรงเรียนนานาชาติหลักสูตรอเมริกัน ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี เน้นการเตรียมพร้อมเด็กๆ ไปสู่โลกอนาคตใช่ไหมคะ ที่นี่เขาก็เลยจะเน้นการสอนและการพัฒนาทักษะ STEAM ซึ่งก็คือวิชา Science Technology Engineering Art และ Mathematics หรือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่การบูรณาการศิลปะเข้ามาด้วยนี่แหละค่ะ เพราะว่า KMIDS เขาเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้กลายเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่าได้ อีกเรื่องที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของ KMIDS เลยก็คือ ความสัมพันธ์กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีมาตรฐานการสอนที่เชื่อถือได้เหมือนกันแล้ว ที่นี่เขาก็มีโครงการที่เรียกว่า Pathway Program ที่เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้ลองเรียนวิชาระดับมหาวิทยาลัยกันตั้งแต่ตอนมัธยมเลย แถมยังได้ใช้ Facility ต่างๆ ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าด้วย ซึ่งทางโรงเรียนก็มี Pathway Program ให้เลือกหลายเส้นทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ คณะเทคโนโลยีนวัตกรรมบูรณาการ คณะบริหารธุรกิจ หรือคณะอุตสาหกรรมอาหาร และที่สำคัญก็คือ ถ้าน้องๆ คนไหนเรียน Pathway Program แล้วทำคะแนนได้ตามเกณฑ์ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็น preferred choice ในการสมัครเข้า KMITL เลยนะคะ เพราะว่าพื้นฐานการเรียนรู้ของ KMIDS เนี่ยจะสอดคล้องกับระบบมหาวิทยาลัยอยู่แล้วด้วย ข้อถัดไปคือ การเรียนรู้skill ล้ำสมัยที่หลากหลายและน่าสนใจ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ KMIDS เนี่ยเขาเป็นโรงเรียนแบบสายวิทย์เข้มข้น แต่ก็มีความครีเอทีฟสูง วิชาที่นี่ก็เลยเป็นวิชาวิทย์วิทย์ที่ไปไกลขึ้นอีกหลาย step เลยค่ะ อย่างเช่นที่เด่นๆเลยก็จะมี robotics ที่นักเรียนที่นี่เนี่ยจะได้เรียนสร้างแล้วก็ควบคุมหุ่นยนต์ แถมการเรียน robotics ที่นี่เนี่ยก็ยังไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวิชาบังคับนะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆสนใจก็สามารถเรียนเพิ่มเติมได้จากวิชาเลือกชมรม หรือจะไปแข่งขัน World Robot Olympiad หรือ WRO ก็ไปได้ ซึ่งทีมของโรงเรียนก็เพิ่งคว้าแชมป์มาได้ในปี 2023 เลยค่ะ นอกจาก robotics แล้ว นักเรียนของ KMIDS ยังจะได้เรียนเขียนโปรแกรม เรียนรู้เทคโนโลยีบล็อกเชน การสร้างโลกเสมือนอย่าง AR VR หรือออกแบบและผลิตสินค้าที่เราคิดไว้ให้ออกมาเป็นของจริง เรียกว่าวิทยาศาสตร์ที่นี่ไม่ได้ติดอยู่แค่ในตำราเรียนอย่างเดียวแน่นอน และข้อสุดท้ายคือการสร้างประสบการณ์การศึกษาที่เหมาะกับนักเรียนทุกคนแบบ tailor made เพราะว่าที่ KMIDS เขาจะมีระบบการจัดการแผนการเรียนแบบเฉพาะ ให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคล ที่เรียกว่า personalized learning หรือว่า individual support student learning นั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะวิเคราะห์จากผลการเรียนของน้องๆแต่ละคน เพื่อปรับแผนการสอนให้เหมาะสมกับความต้องการและศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนให้มากที่สุดค่ะ แต่พอเป็นโรงเรียนสาธิตนานาชาติระบบอเมริกัน หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วโรงเรียนจะใช้มาตรฐานแบบไหน อย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เลยค่ะ ว่า KMIDS เนี่ยเขารวบรวมมาตรฐานการศึกษาฉบับอเมริกันเข้ามาไว้ด้วยกัน อย่างวิชาคณิตศาสตร์ที่นี่ใช้มาตรฐาน Common Core State Standard หรือเรียกย่อๆว่า CCSS ซึ่งเป็นมาตรฐานการศึกษาที่ถูกพัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ใช้ในรัฐต่างๆ เพื่อให้การเรียนการสอนมีคุณภาพทัดเทียมกัน ซึ่งหลักสูตรนี้จะเน้นให้เด็กๆ ได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ไม่ใช่แค่ท่องสูตรอย่างเดียว ส่วนวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะใช้มาตรฐาน Next Generation Science Standards หรือ NGSS ซึ่งหลักสูตรนี้จะเน้นการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์แบบลงมือทำจริง เรียกว่าให้เด็กๆ ได้ทดลองได้ค้นคว้าแทนที่จะนั่งฟังทฤษฎีเท่านั้น ในด้านภาษาอังกฤษทางโรงเรียนใช้มาตรฐาน Next Generation Learning Standards หรือ NGLS ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะการอ่าน การสื่อสาร และการวิเคราะห์สำหรับน้อง ๆ ที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ทางโรงเรียนก็มีการใช้มาตรฐาน California English Language Development เข้ามาช่วยเสริมด้วยค่ะ ส่วนวิชาสังคมศึกษาที่นี่ใช้มาตรฐาน American Education Reaches Out ที่ช่วยให้เด็ก ๆ ได้เรียนรู้และเข้าใจประวัติศาสตร์ในมุมมองที่กว้างขึ้น เห็นภาพรวมของโลกมากขึ้น และแน่นอนว่าในฐานะโรงเรียนในประเทศไทย KMIDS ก็ต้องมีการบูรณาการมาตรฐานของสมศ หรือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาเข้าไปด้วย สำหรับน้อง ๆ ที่อยากท้าทายตัวเองมากขึ้น KMIDS เนี่ยเขาก็มีวิชา Advanced Placement หรือว่า AP ที่ได้รับการรับรองจาก College Board ซึ่งเป็นองค์กรจากสหรัฐอเมริกาที่จัดการสอบอย่าง SAT ให้เรียนกันตั้งแต่ระดับชั้นเกรด 9 เป็นต้นไป ซึ่ง AP ถือเป็นหลักสูตรที่นักเรียนจะได้เรียนเนื้อหาระดับมหาวิทยาลัย ตั้งแต่อยู่มัธยมกันเลยค่ะ นอกจากจะช่วยเตรียมความพร้อมด้านวิชาการแล้ว ที่สำคัญคือหน่วยกิตเหล่านี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับจากมหาวิทยาลัยทั่วโลกด้วย ซึ่งถ้าน้องๆไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่เขายอมรับหน่วยกิต AP ก็อาจจะช่วยย่นระยะเวลาการเรียนในมหาวิทยาลัยให้สั้นลง เพราะว่าคะแนนวิชา AP เอาไปใช้แทนหน่วยกิตในมหาวิทยาลัยได้เลย ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายได้ในทีเดียว ซึ่ง KMIDS เขาก็มีวิชา AP ให้เลือกเรียนถึง 18 วิชาด้วยกันค่ะ เท่าที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ ก็นับว่า KMIDS เนี่ยเขาทำได้สมชื่อโรงเรียนอินเตอร์ที่เน้นด้านนวัตกรรม ด้วยความตั้งใจที่จะเตรียมปลูกฝังเด็กๆ ให้มีทักษะพร้อมก้าวไปสู่โลกอนาคต แต่อาจจะมีหลายคนที่สงสัยว่าสำหรับเด็กเล็ก การเน้นไปทางด้านวิชาใดวิชาหนึ่งอาจจะเป็นการตีกรอบให้กับเด็กๆ มากเกินไปหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าในระดับอนุบาลจนถึงเกรด1ที่นี่เขาใช้ระบบ play based learning หรือการเรียนรู้ผ่านทางการเล่นค่ะ ส่วนความเข้มข้นทางด้านวิชาการเนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆไต่ๆระดับกันตั้งแต่เกรด 2 ที่น้องๆจะได้เริ่มเรียนศาสตร์ทางด้าน STEAM ที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นของ KMIDS เลยก็คือ STEM with robotics ค่ะ หรือการสร้างและการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นั่นเอง หลักสูตรต่างๆ มาแบบระดับโลกแล้ว การเรียนการสอนก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าคุณครูที่นี่มาจากทั่วโลกเหมือนกันค่ะ โดยคุณครูที่นี่กว่า 95%ก็เป็นครูต่างชาติที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะวิชาจากหลากหลายประเทศ ทำให้มั่นใจได้เลยในเรื่องคุณภาพการสอนภาษาอังกฤษ ส่วนวิชาเฉพาะทางอื่นๆ ก็จะมีครูผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเหมือนกัน อย่างเช่น ครูภาษาไทยก็จะสอนภาษาไทย ครูคนจีนก็จะสอนภาษาจีนแบบนี้ค่ะ แต่ถึง KMIDS จะมาแนวสาย Innovation แบบจัดเต็ม เรื่องภาษาและความคิดสร้างสรรค์ก็ยังเป็นสิ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญมากๆนะคะ ยังมีภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งในวิชาบังคับ เช่นเดียวกับภาษาและวัฒนธรรมไทย ศิลปะ แล้วก็ดนตรีค่ะสำหรับน้องๆ เกรด 6-8 ก็มีตัวเลือกที่น่าสนใจให้เลือกเรียนระหว่าง Public Speaking หรือภาษาจีน พอขึ้นชั้นที่สูงขึ้นไป ทางเลือกในการเรียนรู้ก็จะยิ่งหลากหลายมากขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็คือ Pathway Program ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเข้าใจเรื่องหลักสูตรของ KMIDS มากขึ้นแล้ว แต่จะทำอย่างไรให้มาตรฐานระดับโลกเหล่านี้ สามารถพัฒนาศักยภาพของเด็กไทยได้อย่างเต็มที่ เพื่อให้เข้าใจถึงแนวคิดและวิธีการที่ KMIDS ใช้ในการพัฒนาการศึกษา เราก็เลยไปถามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัมพาพันธ์ตันตินาครกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตนานาชาติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาให้ค่ะ
การที่เราเป็นหลักสูตรแบบนี้มันมีที่มาที่ไป ตอนนั้นเนี่ยผู้บริหารเขาก็มีความคิดที่ว่าเราควรจะมีโรงเรียนต้นแบบ จุดเด่นของมันก็คือจะต้องเป็นโรงเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของประเทศด้วยค่ะ ในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม ประกอบกับมีอาจารย์ของเราด้วยค่ะ ที่จบจาก Carnegie Mellon ท่านผู้บริหารเขาก็มองว่าเราน่าจะลองให้ทาง Carnegie Mellon ช่วยออกแบบหลักสูตร ซึ่ง หลักสูตรที่เราใช้เรามีชื่อเรียกมันว่า STEAM Curriculum ใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะทาง Carnegie Mellon เป็นสารตั้งต้นให้เราในการออกแบบหลักสูตรต่างๆ แต่ถึงนาทีนี้ก็ต้องบอกน้องอายว่าเราเองก็มีการปรับ ให้หลักสูตรมีความเข้มแข็ง แข็งแรง ตอบโจทย์ให้กับ KMIDS ของเราได้เป็นอย่างดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความเป็น American Curriculum แบบนี้มา ต้องบอกว่าเราใช้มาตรฐานตัวเดียวกันกับที่ทางฝั่งอเมริกาใช้หมดเลย ปีที่แล้วเป็นปีแห่งความภาคภูมิใจที่เราได้พยายามพัฒนาหลักสูตร จนกระทั่งเป็นที่ยอมรับในการประเมินของ WAS WAS คืออะไรก็คือ Western Association of School and College เป็นหน่วยงานเอเจนซี่ที่เขาจะต้องประเมินคุณภาพโรงเรียนหลักสูตรอเมริกันในอเมริกาเนี่ยคือเราต้องการ WAS ที่จะเป็นตัวการันตีว่าหลักสูตรของเรามีคุณภาพ แล้วเราก็ยังผ่านของประเทศไทยเองด้วยนะคะ ก็คือของสมศหรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกัน ONESCA เราผ่านแล้วทั้งคู่เลยค่ะ
สิ่งที่โรงเรียนชูมากๆ คือหลักสูตรการสร้าง Master of Innovation ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากสอบถามอาจารย์ค่ะว่าหลักสูตรนี้ที่สร้างขึ้นมา จะสำคัญต่อการศึกษาของประเทศไทยอย่างไรคะในมุมมองของอาจารย์
เนื่องจากเราเป็นโรงเรียนสาธิตภายใต้การกำกับดูแลของสจล.หรือลาดกระบังนะคะ เราก็จะมี vision หรือตัววิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกันไปด้วยกัน เพราะว่าทางฝั่งของสจล.เนี่ยเขาจะบอกว่าเขาเป็น World Master of Innovation เราก็ถือว่าเป็น Master of Innovation เราตั้งใจจะสร้าง นวัตกรตัวน้อยที่ไปตอบโจทย์ในการปลูกฝังให้เขาได้ทักษะที่จำเป็นที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ค่ะเทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ดังนั้นเด็กยุคใหม่ที่เขาเกิดมาเขาเกิดมากับเทคโนโลยีเขาเกิดมากับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราก็เลยต้องพยายาม ทำให้หลักสูตรเราเนี่ยมีความพร้อมในการปลูกฝังทักษะหรือว่าความรู้ต่างๆที่มันเหมาะสมที่มันจะทำให้เขาได้ฝึกทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณทักษะการคิดแบบสร้างสรรค์หรือการแก้ไขปัญหาเรามองว่าทักษะเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นที่มันจะช่วยหล่อหลอมเขาให้พร้อมต่อการไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาและพร้อมต่อการไปเป็น World Citizen ด้วยเช่นกันนั่นคือคำตอบว่าทำไมเราอยากสร้าง Master of Innovation ตั้งแต่ยังเป็นวัยมัธยมอยู่
สำหรับเด็กๆที่ฝันไกลว่าแบบอุ๊ยเราจะไปถึงนอกประเทศ KMIDS ส่ง เด็กๆไปให้ได้ไกลถึงแค่ไหนคะ
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนนะคะ อย่าง2ปีที่มาอยู่เนี่ยค่ะเด็กๆก็สามารถแสดงความสามารถศักยภาพให้เราได้เห็นว่าเขาไปไกลถึงอเมริกาแคนาดาด้วยค่ะหรือจะฝั่งอังกฤษก็มีแล้วก็ฝั่งเอเชียก็มีเข้ามหาวิทยาลัยดีๆของทางญี่ปุ่นทางเกาหลีรวมถึงใกล้บ้านเราคือสิงคโปร์มีน้องคนหนึ่ง ฉีกแนวสุดๆ ไป film study ค่ะ
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
คนนี้ค่ะที่ไปเรียนควีนสแลนด์
ว้าว
ค่ะเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าจริงๆ เด็กที่เนี่ยเราปั้นให้เขาเป็นนวัตกรก็จริงนะคะไม่เขาจะไปทางไหนก็ได้นั่นเอง อย่างที่เล่าไปเราเป็น innovative school ใช่ไหมคะ เราเน้นเรื่อง innovative thinking เราเน้นเรื่อง problem solving skill เราเน้นให้เขามีการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เพราะฉะนั้น ทักษะสำคัญสำคัญเขาก็สามารถที่จะนำไปใช้หรือปรับตัวเข้ากับบริบทใหม่ที่เขาจะไป จะเป็นสาขาไหนเนี่ยทางโรงเรียนยินดีหมดเลยกับความสำเร็จของพวกเขา ในอนาคตกับการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เราเองก็มีการพัฒนาให้หลักสูตรตอบโจทย์ กับผู้เรียนให้ได้มากที่สุด ดังนั้นการจะ เตรียมหรือการ ทำให้เด็กเขามีความพร้อมที่สุด พร้อมที่จะไปใช้ชีวิต พร้อมที่จะไปก้าวต่อไปกับการ ประกอบอาชีพที่เขาเลือก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องเป็นนัก innovator ที่สามารถพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ได้ นั่นคือความใฝ่ฝันเลยค่ะของโรงเรียนนี้ค่ะ ที่จะสร้างนวัตกรที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคศตวรรษนี้ค่ะ
และเด็กๆก็ไปได้ไกลจริงๆค่ะ เพราะว่ามีเด็กๆมากมายที่ได้สร้างผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ทั้งสำหรับตัวเด็กๆเอง แล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะ มาจนถึงตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า KMIDS เนี่ยเขามีความพร้อมทั้งในแง่ของหลักสูตร มาตรฐานการศึกษาและวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความสุขของเด็กๆในการเรียนรู้ เพราะถึงแม้ผลลัพธ์ทางด้านวิชาการจะเป็นเป้าหมายที่หลายคนให้ความสำคัญ แต่การได้เติบโตและพัฒนาอย่างมีความสุข ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์ตรงจากคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งลูกๆมาเรียนที่ KMIDS กันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการในตัวลูกๆอย่างไรบ้าง ประเทศไทยเนี่ยมีโรงเรียนนานาชาติเริ่มเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าทำไมถึงเลือก KMIDS ค่ะ
โรงเรียนนี้อยู่ในชุมชนการศึกษา มีมหาลัย KMITL มี College นวัตกรรม มันพร้อมที่จะอุ้มชูเขา มีเพื่อนบ้านที่มีระบบการศึกษาที่แข็งแรง เขาเหมือนกับอยู่ตรงไข่แดงเป็น center เพราะนั้นก็เลยตอบโจทย์คุณพ่อว่าทำไมถึงต้องพาเขามาที่นี่
อันดับแรกที่เราต้องดูก็คือการหลักสูตรของโรงเรียนนะคะ ด้วยโรงเรียน KMIDS เนี่ยเน้นพวกวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ รวมถึงเทคโนโลยีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราได้เลือกเรียนโรงเรียนนี้ รวมทั้ง ด้วยหลักสูตรเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของ KMITL เราก็มีความเชื่อมั่นได้ว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ของลูกได้ รวมถึงการเรียนเรื่อง robotics AI แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเด็กได้แน่ๆ ภาษาด้วยความเป็นโรงเรียน international นะคะ เราก็ได้ภาษาอังกฤษแน่ๆอยู่แล้ว
ตอนแรกเห็นก็ประทับใจแล้ว แต่พอพาน้องเข้ามาเรียนแล้วอะค่ะ ชอบส่วนไหนของ KMIDS ที่สุดคะ
ที่นี่เรียนคณิตศาสตร์ทุกวัน แล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์ทุกวัน เรียนภาษาอังกฤษทุกวัน แถมยังมีเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่ออีกตัวนึงก็คือมี Public Speaking แต่ว่าอีกจุดหนึ่งคือเราคงจะทิ้งตัววัฒนธรรมไทยภาษาไทยไปไม่ได้ ที่นี่มีภาษาไทยที่เข้มข้น
คุณแม่คะชอบตรงไหนที่สุดคะ
ลูกอยู่เกรด 11 ใช่ไหมคะ มีโปรแกรมพิเศษที่ลูกสามารถที่จะเข้าไปเรียนลองเรียนของระดับมหาวิทยาลัยได้ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ลูกได้ลองเรียนดูก่อนว่าจริงชอบไหมสนใจไหมค่ะ
เด็กบางคนเข้าไปเรียนในมหาลัยแล้ว บอกว่าไอ้ตัวตนนี้ไม่ใช่ทั้งที่เขาเลือก ต้องโดดออกมา แต่ pathway เนี่ยเป็น way ที่ให้เขาได้ลองเข้าไปเรียนร่วมกับเด็กมหาลัยปีหนึ่งเขาจะตอบโจทย์เลยว่าเฮ้ยนี่ใช่ไม่ใช่ นี่คือเป็น key success ที่คุณพ่อคิดว่าโรงเรียนพร้อมที่จะจัดให้หาตัวตน เพราะนั้นระหว่างทางมีการทดสอบความก้าวหน้า ระหว่างเรียนมีหลักสูตรเข้มข้น แล้วจุดสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบไปสู่มหาลัย มี pathway ให้ลองเรียน เราก็happy ที่จะก็จะอยู่กันต่อยาวๆจนถึงเขาส่งมอบไปสู่มหาลัย
ความเปลี่ยนแปลงของน้องหลังจากที่เข้ามาที่โรงเรียน KMIDS ที่เห็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่
เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนื่องจากกระบวนการสอนของเขาเนี่ยที่เนี่ยเขาเรียนแบบ project based learning การเรียนด้วย project based learning เนี่ยทำให้เด็กพัฒนาเรื่องการบริหาร เขาต้องบริหารจัดการโครงการเวลา 2. การทำงานเป็นกลุ่ม เขาสามารถ participate กับเพื่อน และก็สามารถ communicate กับคนภายนอก
ด้วยโรงเรียนนี้ไม่ได้เน้นแค่วิชาการนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เด็กๆได้ร่วมงานกัน แม้กระทั่งการแข่งต่างๆ ที่ออกไปแข่งนอกโรงเรียน หรือในโรงเรียนก็ตามเนี่ยก็ทำให้เด็กได้ฝึกการทำงานร่วมกัน แล้วก็ฝึกได้การใช้ความสามารถของตัวเองมากขึ้น
ทางฝั่งคุณแม่ได้ยินมาว่าน้องแบบมีดนตรีด้วยมีอะไรด้วยแบบที่โรงเรียนถึงจะไม่ได้แบบเน้นทางวิทยาศาสตร์แต่น้องได้ร่วมกิจกรรมเหล่านี้กับโรงเรียนด้วยไหมคะ
ค่ะจริงๆกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยลูกก็ร่วมทุกกิจกรรมเลยนะคะ คือด้วยความชอบเขาก็ร่วมทั้งวิชาการแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นอยู่แล้ว ก็สนุกค่ะมีความสุขดีเด็กมีความสุขค่ะ
คือจุดสุดท้ายเนี่ยคือ ความสุข ถ้าโรงเรียนเด็กมาเรียนแล้ว เกิด happiness เกิดความสุข อันนั้นคือโจทย์ที่ตอบหมดทุกอย่างแล้ว
มาถึงคำถามที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือค่าเทอมค่ะ ซึ่งสำหรับ KMIDS เนี่ย ค่าเทอมเขาก็จะแตกต่างไปตามระดับชั้น แบ่งเป็นระดับ Middle School เกรด 6-8 ราคา 546,000 บาทต่อปี และ High School เกรด 9-12 ราคา 567,000 บาทต่อปี โดยราคานี้ไม่รวมค่าแรกเข้า ค่า textbook และ Security Deposit นะคะ แต่สำหรับเด็กๆที่มีศักยภาพ KMIDS เขาก็มีทุนการศึกษาสำหรับน้องๆที่มีผลการเรียนโดดเด่นด้วยนะคะ นักเรียนใหม่ที่สนใจย้ายมาเรียนที่นี่ สามารถขอรับทุนได้ตั้งแต่ 100,000 ไปจนถึง 190,000 บาทเลย และไม่ใช่แค่นักเรียนใหม่เท่านั้นนะคะ นักเรียนปัจจุบันที่มีผลการเรียนดี ทางโรงเรียนเขาก็มีทุน Academic Achievement ให้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจอยากให้น้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งของ KMIDS สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ นอกจากนี้ถ้าผู้ปกครองท่านไหนสนใจอยากจะให้เด็กๆมาเรียนเสริมทักษะ หรือมาทดลองดูว่าจะชอบทางด้านนวัตกรรมหรือเปล่า ที่ KMIDS ก็มีเปิดให้น้องๆได้มาสมัครเรียนคอร์สระยะสั้นกับทางโรงเรียนด้วย โดยจะมีให้เรียนในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ถ้าหากสนใจสามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านช่องทางนี้เลยค่ะ จากทั้งหมดที่เล่ามา นี่คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้น ว่าทำไม KMIDS ถึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการศึกษาในระบบนานาชาติ ด้วยการผสมผสานความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้ากับมาตรฐานการศึกษาระดับสากล เพราะในโลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปทุกวินาที การสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านวิชาการและความคิดสร้างสรรค์ จะเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่โอกาสในอนาคตค่ะ